ไม่ใช่คุณทักษิณกลับมาเองนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจเรามีปัญหาส่งออกเรามีปัญหา ทหารจึงจำเป็นต้องเชิญคุณทักษิณกลับมาเพื่อเป็นที่ปรึกษา ทหารจะเชิญคุณทักษิณกลับมาเพื่อบริหารราชการแผ่นดินต่อครับ นี่คือคำทำนายในอดีต และสิ่งที่คุณทักษิณกลับมาในครั้งนี้ ไม่ใช่คุณทักษิณกลับมาเองนะครับ หลายคนบอกว่าทำไมรอเวลา หลายคนบอกว่าทำไมรอมาตั้ง16 ปี 17 ปีทำไมไม่กลับมาตั้งนานแล้ว มันเข้าสู่หลักการ การที่ทำนายในอดีตไว้ว่า เมื่อประเทศไทย ไปจนถึงจุดสุดแล้ว คือตอนนี้เรามีหนี้10 ล้านล้านแล้ว ตอนนี้เศรษฐกิจเรามีปัญหาส่งออกเรามีปัญหา ทหารจึงจำเป็นต้องเชิญคุณทักษิณกลับมาเพื่อเป็นที่ปรึกษา แล้วก็จะต้องช่วยบริหารราชการแผ่นดิน ขอสุดปังให้กับทหาร กลุ่มที่เชิญคุณทักษิณกลับเข้ามาในประเทศไทยครับ เพราะปกติแล้ว <coughs> คุณทักษิณไม่มีสิทธิ์กลับมาประเทศไทยได้ในฐานะแบบนี้ ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ครับ แต่วิธีการที่คุณทักษิณกลับมานั้นเหมือนการเล่นละคร เป็นการเชิญให้กลับมา ไม่ใช่ว่าคุณทักษิณจะพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับ แต่วิธีการที่คุณทักษิณกลับมานั้นเป็นการเชิญให้กลับมาเพื่อมีนัยยะบางอย่าง คุณเห็นพระบรมราชโองการไหมครับ พระราชทานอภัยลดโทษให้คุณทักษิณเหลือ1 ปีคุณไปอ่านอยู่ในตรงนั้นสิครับ คุณทักษิณกลับมาในครั้งนี้เพราะถูกเชิญกลับมาไม่ได้กลับมาแบบง่ายๆไม่ได้กลับมาแบบปกติ ไอเราก็ไม่อยากจะพูดหรอก นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว และปกติเลยคุณทักษิณไม่จำเป็นต้องกลับมาแผ่นดินไทยก็ได้ คุณทักษิณอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ ไม่ต้องกลับมาประเทศไทยตลอดชีวิตก็ได้ เหมือนกันครับเหมือนตอนที่คุณทักษิณออกไปจากประเทศไทย และคุณยิ่งลักษณ์ออกจากแผ่นดินไทยไป ล้วนแล้วแต่มีการ พูดคุยแล้วมีการที่จะให้ อนุญาตให้คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ออกจากแผ่นดินไทยไปและการกลับมาก็เช่นกัน เมื่อมันถึงเวลา เมื่อมันถึงเวลาที่ชัดเจนถึงเวลาที่คุณทักษิณจะต้องกลับมาแผ่นดินไทย เขาถึงได้ยอมให้คุณทักษิณกลับมาแบบโดยดีและก็มีการเตรียมความพร้อมหลายๆอย่างไว้ล่วงหน้า เพราะคุณทักษิณเดินทางกลับมาถึงปุ๊บไปรายงานตัวปั๊บเข้าเรือนจำปุ๊บออกจากเรือนจำในวันนั้นเลยแล้วได้ไปพักรักษาตัวเพราะไม่สบายมันมีนัยยะครับเนื่องจากได้ไปรักษาตัวแค่อาทิตย์เดียวประยุทธ์เซ็นรับสนองพระบรมราชโองการอภัยลดโทษให้นายกทักษิณทันทีครับเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงขอสุดปังให้นายกทักษิณหน่อยครับผมว่าจะไม่อยากจะพูดแล้วนะประเด็นนี้แต่ว่าบางครั้งก็หมั่นไส้พวกสลิ่มหมั่นไส้ด้อมส้มเพราะว่าคุณทักษิณกลับมาครั้งนี้คุณทักษิณถูกเชิญกลับมาเชิญกลับมาทำไมครับไปอ่านลึกๆในพระราชทานอภัยลดโทษเนื่องจากนายกทักษิณเป็นบุคคลที่สร้างคุณงามความดีและเป็นอดีตนายกยินดีที่จะรับโทษจึงได้อภัยลดโทษให้เหลือ1 ปีและก็เพื่อให้คุณทักษิณได้เอาความรู้ความสามารถมาใช้ดูแลบ้านเมืองสืบไปนี่คือสิ่งที่ในข้อตกลงที่คุณทักษิณกลับมามีนัยยะแบบนี้ครับคุณทักษิณไม่ได้กลับมาเลี้ยงหลานย้ำให้หลายๆคนได้เข้าอกเข้าใจนี่แหละคือความเป็นจริงทำไมคุณทักษิณกลับมาเขาเชิญคุณทักษิณกลับมาเพื่อช่วยเหลือแผ่นดินไทยในยามวิกฤตตอนนี้สะบัดเสื้อแดงกับเสื้อส้มออกจากกันผมมีความสุขมากและก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ทหารได้ขีดไว้ทหารยอมแพ้ความดีคุณทักษิณแล้ว ต่อไปเหลือแต่วิธีการที่จะจัดการกับพวกที่มันก้าวล่วงสถาบันเท่านั้นเอง แล้วก็ร่วมกันพัฒนาแผ่นดินไทยไป ให้เจริญไปมากกว่านี้ เข้าใจหรือยังครับ นายกทักษิณ ไม่ได้กลับมาแบบ ด้วยการอยากมาเลี้ยงหลานแต่ถูกเชิญกลับมา ยอมรับความจริงให้ได้ซะบ้าง อันนี้สอนทั้งไอ้พวกด้อมส้มและพวกสลิ่มทั้งหลายแหละ ให้มันรู้ซะบ้างว่าการกลับมาครั้งนี้นะ เขากลับมาเพื่ออะไร คุณยิ่งลักษณ์ ต่อจากนี้ไป หลายๆคนก็ยังมองอยู่ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาก่อนปีใหม่ แต่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ยังไม่พร้อมก็จะเป็นต้นปีหน้าครับ เพราะคุณยิ่งลักษณ์เองก็ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ไว้พอสมควรแล้ว แต่ไม่รู้ว่าในข้อตกลงของกลุ่มทหารที่พูดคุยกัน เป็นดีลลับอย่างไร <laughs> ขอพูดในเรื่องดีลลับบ้าง เอาให้สาแก่ใจ ซึ่งมันสุดยอดครับเรื่องนี้ นายกทักษิณกลับมาครั้งนี้เพราะถูกการเชิญ รับให้ได้นะจ๊ะ รับให้ได้ และเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวลงล็อก กระแสความนิยมของพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดง และคุณทักษิณ จะกลับมาแบบถล่มทลายอีกครั้งหนึ่งครับ จากนโยบายและการกระทำ เพื่อเป็นประโยชน์สุขของคนไทยทุกคน อย่าพยายามไปยุให้คุณทักษิณเขาเกลียดชังสถาบันเหมือนคนอื่นเลย เป็นไปไม่ได้ที่คุณทักษิณจะเกลียดชังสถาบัน คุณทักษิณเป็นบุคคลที่สร้างเสื้อเหลืองมาคนแรก ฉะนั้นสลิมทุกตัวอย่าเนรคุณคุณทักษิณนะครับ สลิมเสื้อเหลืองทุกตัวห้ามเนรคุณคุณทักษิณเป็นอันขาด คุณทักษิณคือบิดาของกลุ่มเสื้อเหลือง หรือเป็นกลุ่ม พันธมิตรในปัจจุบัน พวกนี้เริ่มรู้ตัวครับ สลิมหลายๆคนเริ่มรู้ตัว ผมเองเนี่ย พูดเรื่องนี้มา สักพักหนึ่งแล้ว เรื่องคุณทักษิณกลับมา แล้วมีนัยยะ ที่แอบแฝง ใครไม่เชื่อก็ดูไปตามขั้นตอนครับ แล้วอย่าเสลอ ไปก้าวล่วงพระราชอำนาจเล่นๆล่ะ พระมหากษัตริย์ไม่มีพระราชอำนาจโดยตรง คนที่ส่งเรื่อง คนที่ส่งพระราชทานอภัยลดโทษเรื่องเกี่ยวกับการอภัยโทษของนายกทักษิณนั้นก็คือ ประยุทธ์จันทร์โอชา และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะก่อนที่ประยุทธ์จะวางมือทางการเมือง ส่งขึ้นไปให้กับ พระมหากษัตริย์จะมีพระราชอำนาจตอนที่ นายกประยุทธ์ส่งขึ้นไป ท่านจึงได้ใช้พระราชอำนาจตามมาตรา 179 ใช้ดุลพินิจของท่าน เห็นไหมครับ ต้องมีการส่งขึ้นไปก่อน กรี๊ดสิ สลิมกรี๊ดสิ เห็นบ่นบอกว่าคิดถึงประยุทธ์อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ยังด่าคุณทักษิณอยู่ กรี๊ดสิจ๊ะ กรี๊ดมันออกมา รู้กฎหมายกันซะบ้าง รู้ขั้นตอนกันซะบ้าง อย่าทำตัวโง่ๆเหมือนด้อมส้ม ที่ไม่รู้กฎหมายหาเหวอะไรเลย กระจอกอยู่ในสภา แล้วก็มาบอกว่าเจ๋ง ในสภาผู้แทนราษฎรนะปล่อยไก่ปล่อยเป็ดปล่อยแมวนู่น พูดแต่ละครั้งเนี่ยบางทีผมนั่งดูในสภาผมขำพรรคก้าวไกลนะครับ ผมไม่รู้ว่าเอาสสน้ำดีมาจริงๆหรือเปล่า เหมือนคนทำงานไม่เป็น เอาเด็กฝึกงานมาเหรอ อย่าว่าเหยียดเลย แต่สิ่งที่เห็นแหละมันเป็นคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ ไม่มีความเชี่ยวชาญ ไม่มีความรอบรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย นี่สิ่งที่มันเห็นได้ชัด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม สวนเสเฮฮานะขอคนละหนึ่งแชร์ออกไป ใครเป็นคนเสื้อแดง ขอคนละหนึ่งแชร์ วันนี้ก็ได้อีกหนึ่งประเด็นนะ คุณทักษิณกลับมาด้วยการถูกเชิญ ไม่ได้กลับมาเพราะอยากจะกลับมา เข้าใจไหมครับ ขอสุดปังอีกทีหนึ่งครับ คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยเพราะการถูกเชิญ ไม่ได้กลับมาเอง เพราะคิดว่า อยากมาเลี้ยงหลาน รับให้ได้นะจ๊ะ เขาถูกเชิญกลับมาจ้า ตอนออกไปเขาก็ถูกเชิญออกไป เพราะไม่อยากให้มีการกระทบกระทั่ง ไม่อยากให้บ้านเมืองมีปัญหา เพราะไม่อยากให้บ้านเมืองต้องสู้กัน แต่ตอนนี้เชิญกลับมาแล้ว มารับโทษแล้ว ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษแล้ว เป็นหน้าที่ของส่วนกลาง ต่อไปเหลือแต่วันที่ 5 ธันวา คุณก็รู้ว่า 5 ธันวาเป็นวันอะไร คุณทักษิณจะออกจากคุกก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่ แต่ก็ไม่ไกลกันครับ ก็บอกแล้ว แล้วแต่คุณทักษิณจะเลือก ถ้าคุณทักษิณจะเลือกแบบว่าออกก่อนปีใหม่ ก็อาจจะพึ่งวันที่ 5 ธันวา แต่ถ้าจะออกหลังปีใหม่ กุมภาก็ได้ออก 100% แล้วพี่น้อง แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจขี้ปากใครด้วย ไม่สนใจเสียงหมาเห่าหมาหอน เราจะได้ต้อนรับนายกทักษิณนายกของพวกเรา อาจจะมีด้อมส้มหรือสลิ่มคนไหนรับไม่ได้ก็เรื่องของคุณครับ แต่คุณทักษิณได้ออกจากคุกแน่นอนแล้วแต่ใจคุณทักษิณว่าเขาจะวางสเต็ปวางแผนยังไง ซึ่งตอนนี้ไม่อยากจะเดาเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าให้เป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณจะออกวันไหนก็แล้วแต่เขาครับ เขาจะเลือกออกในช่วงก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่ ก็ได้ออกอยู่ดี และก็ไม่ต้องติดกำไล EM เพราะอายุเกิน 70 แล้วด้วย เป็นคนป่วย เป็นคนชรา ท่านแก่แล้ว อายุเยอะแล้ว ไม่ต้องสนใจเรื่องเกี่ยวกับอื่นๆ เอาแค่เรื่องสุขภาพ ตอนนี้พวกอื่นจะดิ้นจะเป็นจะตายก็ได้ ไม่ว่ากัน ฝากปิดท้ายด้วยเงินดิจิตอลแล้วกันครับ ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอนรอให้ถึงวันที่เคาะออกมาชัดเจน ไม่ต้องไปใส่ใจว่าเงินดิจิตอลจะมาจากไหน หาคำตอบก่อนว่าเงิน 3,000 ถ้าได้ทำเอามาจากไหนไอ้พวกนี้ไม่ได้มันทำจริงไม่ได้หรอกครับ มีแต่โม้มโนกับนโยบาย ที่ตัวเองไม่ได้เป็นนายก ที่ตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็เพราะตัวเองวางยาตัวเองครับ